ผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงที่ท่านได้เห็นในขณะนี้ เป็นความร่วมมือของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับ เครือข่ายโอท็อปของจังหวัดและก็บริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดกาฬสินธุ์และก็กองทุนสตรีในการจัดเตรียมในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เราได้จัดชุด ของขวัญกระเช้าของขวัญที่จะเป็นสื่อกลางในการมอบความรักความเคารพให้แก่กัน โดยทางจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้ดำเนินการปีนี้เรามีคอนเซปต์ในการจัด กระเช้าของขวัญเพื่อที่จะส่งมอบให้กันและกันนะครับส่งความสุขให้กันและกันก็เป็นหกชุดนะครับชุดที่หนึ่งเป็นชุดกระเช้าบุญบารมี ชุดที่สองเป็นชุดกระเช้าวิถีผ้าไทยชุดที่สามเป็นชุดใส่ใจสุขภาพ ชุดที่สี่เป็นชุดมหาลาภเงินทอง ชุดที่ห้าเป็นชุดปองดองสามัคคี ชุดที่หกเป็นข้าวดีอินทรีย์ไทยเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราจัดใส่ในกระเช้านี้ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มาจากภูมิปัญญาของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เราขอเชิญชวนท่านได้ใช้กระเช้าของขวัญนะครับในการที่จะส่งมอบความสุขให้กับ พี่น้องประชาชนด้วยกันเองหรือจากผู้บังคับบัญชาให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชาให้กับผู้บังคับบัญชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในขณะเดียวกันเมื่อเราส่งความสุขให้กันแล้วสิ่งที่จะได้ก็คือชาวบ้าน ที่อยู่ ในหมู่บ้านต่างๆและก็ผู้ประกอบการก็จะได้มีเงินทองหมุนเวียนใน ชุมชนของพวกเราเพราะฉะนั้นก็ในเทศกาลปีใหม่นี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ชาวกาฬสินธุ์ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ใช้กระเช้า จากผลิตภัณฑ์โอท็อปของพวกเราเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ช่วยชาติในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราในยุคโควิดด้วยนะครับ
สั่งซื้อสั่งจองติดต่อได้ที่ไหนครับ
ในส่วนของการสั่งซื้อสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เครือข่าย โอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์และก็บริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดกาฬสินธุ์และก็เครือข่ายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งมีพร้อมนะครับในส่วนรายละเอียดนะครับเบอร์โทรต่างๆเราก็จะได้ มอบให้และก็ที่สำคัญเราได้ทำเป็น คิว อาร์ Code นะครับให้สามารถที่จะ เข้าถึงแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับตัวนี้
มีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อย
นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อยนะครับใน โบรชัวร์ของเราด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ คิว อาร์ Code ที่ก็สามารถเข้าถึงได้ ง่ายๆเราก็จัดส่งถึงมือท่าน นะครับนี่หรือจะเดิน มาที่ศูนย์โอท็อปของพวกเรา นะครับแล้วก็ศูนย์อาคารใหม่ตรงนี้เรียกว่าอาคารบริการนักท่องเที่ยวและการจัดแสดงจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนได้นะที่โรงพยาบาลตรงข้ามกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์อันนี้หาง่ายเรามีกระเช้าไว้รอที่จะให้พี่น้องได้มาเลือกมาจองแล้วก็มาใช้บริการอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ